นะครับเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ชุมชนไหโศกนะครับ
หายโศ ก
ใกล้ๆนี้เองนะครับชาวชาวชุมชนไหโศกนะครับ วันนี้เป็นการผสมผสานนะครับ สายสัมพันธ์นะครับ ไทยลาวนะครับ เวียดนามนะครับ วันนี้คุณแม่นะครับใส่หมวกนะครับงอบนะฮะคุณแม่ขยับนะครับ คุณแม่นะครับนางงามนะครับ รุ่นแรกนะครับของคุ้มไหโศกเราคัดมาแล้วนะครับ อย่างสวยงามเลยนะครับ ติดตามมาด้วยนะครับ สมาคมเวียดนามหนองคายนะครับ สนับสนุนโดย
คุณ
นายกคุณอารยากุลอัญวัฒน์นะครับ
ใช่ค่ะ
งดงามมากนะครับ มาในชุดนะครับ ประจำชาติเวียดนามนะครับ ที่เรียกว่าอ่าวใหญ่นะครับ เป็นชุดที่ใส่แล้วสวยทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ผู้ใส่ต้องหุ่นดีนะครับ ชุดนี้ครับ
หุ่นดีเซ็กซี่ด้วยนะคะ
สวยนะครับใส่หมวกนะครับ งอบนะครับ จังหวัดหนองคายก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ เนื่องจากมีนะครับกลุ่มนะครับชาติพันธุ์ทั้งไทยลาวนะครับ และก็ชาวเวียดนามชาวจีนนะครับ อาศัยนะครับ โดยเฉพาะในเทศบาลเมืองหนองคายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นผู้นะครับที่มาร่วมนะครับ สร้างบ้านแปลงเมืองนะครับ นั่นคือชาวไทยชาวลาวชาวเวียดนามชาวจีนเราได้ก่อบ้านนะจนเป็นเมืองหนองคายของเราในปัจจุบันนะครับ ที่เห็นทุกท่านเห็นในมือนะครับ นั่นคือกะลากระโป
อ่า
นะครับกระกระโปไฟนะครับ
กระโปไฟ
ซึ่งทางสมาคมเวียดนามตอนนี้ได้เริ่มนะครับทำกระโปไฟเพื่อจะไปลอยนะครับ ในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับนะฮะ
มีการเตรียมความพร้อมนะคะ
ใช่ครับเรียกได้ว่า
ปีนี้จะมีทั้งหมดกี่พันชิ้นคะห้าหมื่นชิ้นนะคะ
ห้าหมื่นดวงนะครับห้าหมื่นดวงครับ
ห้าหมื่นดวงเลยละกัน
เดี๋ยวทุกท่านรอชมในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับ
ใช่
เราก็จะ
ค่ะ
ดาราดาษนะครับ หน้าที่โขงไปด้วยไฟของกระโปงไฟนะครับ
โอ้โหซึ่งปีที่แล้วนะคะได้มีการลอยกระโปงไฟก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ
ครับผม
เห็นเป็นสายนะคะลอยติดตามกันมาเป็นกระทงสาย
ครับ
สร้างความฮือฮาและออกทีวีด้วยนะคะออกรายการออกข่าวต่างๆมากมายซึ่งปีนี้บอกว่าจะมีทั้งหมด ห้าหมื่น ดวง
ครับ
จะสวยงามเพียงใดนะคะรอติดตามรับชมได้เลย
วันนี้ ติดตามมาด้วยนะครับ ชมรมผู้สูงอายุไทยเก๊กนะครับไหโศกนะครับมาในนะครับขบวนฟ้อนแห่เทียนฟ้อนดีดพินกล่องโขงนะฮะสวยงามนะครับ
การแต่งกายของชุดนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับวันนี้ก็มาในชุดนะครับ ผู้สาวหนองคายนะครับ ผู้สาวของคุ้มนะครับไหโศกนะครับในนุ่งนะครับ เสื้อแขนกระบอกนะครับสวมสิ้นห่มสบายนะครับงดงามมาในสีเขียวสดใสนะครับ ทุกท่านนะครับมาด้วยความสดชื่นนะครับท่ามกลางสายฝนนะครับ วันนี้เย็นชื่นฉ่ำหัวใจนะครับ
สำหรับชมรมผู้สูงอายุไทยเก๊กหายโศกนะคะ ก็บางส่วนก็จะอยู่ในชมโรงเรียนชลาบาลเทศบาลเมืองหนองคายด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้สูงอายุที่ทรงคุณค่าค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าอายุจะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่บอกเลยว่าอายุนั้นเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ
นะครับ
นะคะ ทุกประเพณีค่ะ
ถึงจะฝนจะแดดนะครับแม่ๆก็ร่วมกิจกรรมของเรานะครับที่ขบวน
ค่ะ
สวยงามนะครับนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับขบวนนางรำนะครับฟ้อนดีดพิณกล่อมโขงจากชุมชนไหโศกนะครับชมรมผู้สูงอายุไทยติ๊กไหโศกของเราจะเห็นได้จากกิจกรรมเมื่อตอนเย็นนะครับข้างโรงพยาบาลหนองคายนะครับก็มีกิจกรรมนะครับ
บอกเลยนะคะว่าเห็นรำแบบนี้อายุไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ฟ้อน ครับผมอายุ
แต่ว่ามีความแข็งแรงมากค่ะ
ให้ได้ออกกำลังกายทุกวันนะครับชมรมไทยติ๊กทั้งออกกำลังกายและก็ฟ้อนรำนะครับสืบสานวัฒนธรรมประเพณีพร้อมกับมีนะครับสุขภาพกายที่ดีด้วยนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
สวยงามครับชุดสีเขียวสดใสจริงๆวันนี้นะครับเยี่ยมไปครับฟินไปคุณแม่นะครับเมื่อนี้ซ้อมมาเป็นเดือนนะครับฝนตกก็ย่านดอกนะครับน่ารักนะครับทุกวัยเลยนะครับในขบวนชุมชนบ่อหินนะครับ
ชุมชนหายโศกค่ะ
ชุมชนไหโศกครับผมมาแล้วนะครับโอ้บางคนออกสเต็ปนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องแม่แม่ไม่กลัวฝนเราก็ไม่กลัวนะครับร่วมสนุกได้นะครับบริเวณนะครับสองข้างทางถนนประจักษ์ของเรานะครับ
ถือว่าเป็นงานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นนะคะ ที่ผู้คนค่ะประชาชนชาวจังหวัดหนองคายของเราได้มาร่วมใจกัน
ครับ
สืบสานนะคะ ร่วมใจกันอนุรักษ์ เราจะเห็นเลยว่าในขบวนแห่จะมีทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กๆ อายุน้อยๆนะคะ ปสาม ปสี่ มาจนถึงวัยเยาวชน จนมาถึงวัยกลางคนและผู้สูงอายุนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีในครั้งนี้ ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้นะคะ ขบวนแห่ต่างๆก็จะไม่สามารถที่จะสมบูรณ์แบบได้เลยค่ะ
การสืบสานประเพณีนะครับมีการเสริมความสมัครสามัคคีนะครับร่วมแรงร่วมใจนะครับในการสรรสร้างนะครับขบวนที่สวยงามนะครับโอ้ไทย
อ่า
สะอ่อนแอวคุณแม่เด้อวันนี้นะครับสุดยอดนะครับ
ใส่เต็มที่เลยนะคะ
ครับคุณบอกว่าเทากระเทาแต่แขวเด้อแอวยังดีนะครับน่ารักมากนะครับ
สุดยอด
เสียงปรบมือนะครับ สาวน้อยคุ้มไหโศกของเรานะครับ
อ่าสาวน้อยอายุร้อยกว่านะคะ
ครับ สดใสนะครับ เด็กๆชื่นฉ่ำทุกคนนะครับ
ขบวนแห่ทุกขบวนนะคะ หลังจากที่เคลื่อนผ่านหน้าประลัมพิธีตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเคลื่อนเข้าสู่วัดโพชัยพระอารามหลวงนะคะ ในเวลา สิบ
ฟ้าห้องดังก้องโขงเชื่อมสยองสองเมืองผูกพัน
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ก็จะร่วมพิธีถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนนะคะ
คิดถึงคนที่เคยฮักกันสาวลาวเวียงจันทน์อ้ายยัง
ก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านเลยค่ะ ร่วมทำบุญนะคะ ในวันพระในวันนี้
หัวใจอ้ายมันมาหนุ่ม
นะก็เป็นเดือนแปด
ค่ะ
น้องเคยมาดีดพิณข้ามโขง
ปีนี้ก็พิเศษนะครับเป็น เรียกว่าเดือนแปดสอง
เสียง
อ่
หนนะครับนาฬิกา
พิณดัง
า
มาศนะครับเป็นเดือนแปดหลังนะฮะ
โตที่ตรง ดังไกลข้ามโขงมาเกี่ยวสาวฝั่งซ้ายอย่าขี้องลายเด้อสาวลำน้ำโข
นี่ นี่
ตรงนี้เรียกว่าหุ่นอะไรคะ
ง
อ่าคุณผมเคยดูน้องน้องน้องอะไรที่ชื่ออวกาศนะฮะอันนี้ก็เป็น
สิตกบ้านน้อง เสียงฟ้าห้องอีมาลึงตึงตัง
สุดยอดนวัตกรรมนะครับของชาวอีสานเลยนะครับเพิ่นว่า
น้ำฝนหล่นลงมาน้ำสาวสำปา
คนอีสานมักมวนนะครับ
ค่ะ
สองฝากฝั่งโขง
แนวไหนสีมวนสีซื่นนะครับก็เลย
ด้วยใจอายเคย
คิดประดิษฐ์ขึ้นมานะฮะ
ชื่อ
เพราะว่าเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ขบวนบุญบั้งไฟเนี่ยจะเห็นเลยนะคะขบวนนางรำเนี่ยมาพร้อมกัน
อ่า ครับ
สามสี่ คน
เส
สุดยอดีนะฮะเดี๋ยวน้องมีชื่ออยู่นะ
ยงพินอายเสียงพินอายดังไกลฟังที่เดียวใจประสงค์มัก
มาใกล้ๆถามชื่อน้อง สุดยอดเลย
บ่เอาน้องมาอุ่นนอน
เพิ่นสอบมาโดนนะครับเนี่ย
บ่ได้คอยได้สิไปโดดคนตายไปลอยฝั่งทน
สามคนนี้ล่ำล่ำจากไหนกันเป๊ะ
หาดทรายเกยตื้น
ล่ำจากไหนกันคือกันนะครับ
ปืนไปได้สิลอยไปดอง
ค่ะ
น่ารักไหมฮะ
ดอง ปืนไปได้สิลอยไปดองดองใจประสงค์หนัก
เป็นงานประดิษฐ์คิดค้นของคนอีสานโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
จึงลอยลงคงมา
คนอีสานนี่มักมวนนะครับ
อย่าเตะทาดอกเด้อคนคนสวยอยากได้ผมผู้มวยคนสวยไปนอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อน
น้องข้างหน้าน่าจะชื่อน้อง น้องธัญญานะ ข้างหลังชื่อเบลล่าอาเรียนล่าสุดยอด
มีชื่อด้วย
อีลาอีลายิ้มแน่น้องตั้งใจรำมากเลยนะไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่อีลายิ้มในอีลานะครับ
ครับก็น่ารักนะครับ ดูหุ่น แล้วคนที่เชิดหุ่นนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีศิลปะในการเชิดครับต้องต้องเอวอ่อน
เดี๋ยว
เอวอ่อนหมายความว่าแต่งงานมาตั้งแต่เด็กๆเอวจะอ่อน สังเกตครับสังเกตว่าแอวเรา
ครับ
แอวเราสิหวานแอวเราสิอ่อน
เนี่ยนะมวนใจ
แสดงว่าเราเสียความบริสุทธิ์มาแต่น้อย
ฟ้าห้องดังก้องโขงเชื่อมสายโยงสองเมือง
สุดยอดนะฮะ เนี่ย
จังหวัดอื่นมีไหมคะ
ผูกพัน คิดถึงคนที่เคยฮักกันสาวลาวเวียงจันทน์อายยังลืมบ่ลง
มีมีหลายที่นะครับ แล้วก็หลาย ต้องไปพัฒนาความเด่นเลยนะครับ นี่ครับ น้องธัญญากับน้อง
เบลล่า
เบลล่าเอาผมนะครับ
อ่า
หัวใจอายมันมาหนุ่มน้องเคยมาดีดพิณข้ามโขงเสียงพิณ
ไปสนับสนุนนะฮะ
และด้านหลังที่เคลื่อนเข้ามานะคะก็จะเป็นขบวนต้นเทียนพรรษาจาก
ดังโตที่ตรง ดังไกลข้ามโขงมาเกี่ยวสาวฝั่งซ้ายอย่าขี้องไหลเด้อสาวลำน้ำโขงฝนสิตกบ้านน้องเสียงฟ้าห้องอีมาลึงตึงตัง
ชุมชน ไหโศกค่ะ